ยินดีต้อนรับกลับสู่ Gear Zone จุดหมายปลายทางเดียวของคุณสำหรับทุกสิ่งเกี่ยวกับยานยนต์ ไม่ว่าคุณกำลังมองหาการรีวิวเชิงลึกอัปเดตราคา หรือเพียงแค่ต้องการสำรวจคุณสมบัติล่าสุดในโลกยานยนต์เราพร้อมให้คุณเสมอ อย่าลืมกดติดตาม Gear Zone และกดไอคอนกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการอัปเดตใด หาหะ ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปสำรวจรถแฮทช์แบ็กที่ใช้งานได้จริงที่สุดคันหนึ่งในตลาด Suzuki Wagon R VXL ได้รับความนิยมจากการออกแบบที่สูงเครื่องยนต์ที่ราบรื่นและประหยัดน้ำมันอย่างน่าประทับใจรถคันนี้สร้างฐานแฟนคลับที่ภักดีในหมู่ผู้ขับขี่ประจำวันและเจ้าของรถครั้งแรก Suzuki Wagon R VXL มีการออกแบบแบบ Tallboy ที่เพิ่มพื้นที่ศีรษะและการมองเห็นสูงสุด ด้านหน้าคุณจะได้รับรูปลักษณ์ที่สะอาดด้วยกระจังหน้าแบบโครเมียมและไฟหน้าแบบกว้างที่ผสานเข้ากับตัวถังอย่างลงตัว กันชนหน้ากว้างและใช้งานได้จริง เลื่อนไปด้านข้างคุณจะสังเกตเห็นกระจกมองข้างและมือจับประตูที่มีสีเดียวกับตัวรถ กระจกเหล่านี้สามารถปรับได้ด้วยไฟฟ้า VXL ขับเคลื่อนด้วยล้ออัลลอยขนาด 13 นิ้วที่มีสไตล์ ด้านหลังการออกแบบยังคงตั้งตรงและเรียบง่ายไฟท้ายแนวตั้งประตูท้ายที่เรียบร้อยและไฟเบรกที่ติดตั้งสูง ภายในของ Wagon R VXL ถูกสร้างขึ้นโดยเน้นพื้นที่และความเรียบง่าย หลังคาที่สูงทำให้รู้สึกกว้างขวาง แผงหน้าปัดแบบสองโทนโดยปกติเป็นสีดำและเบจ เบาะนั่งสบายและหุ้มด้วยผ้า คุณจะพบกับเครื่องปรับอากาศแบบแมนนวลพวงมาลัยพาวเวอร์และหน้าต่างไฟฟ้าในทั้ง 4 ประตู การจัดวางแผงหน้าปัดเรียบง่ายและเป็นระเบียบพร้อมแผงหน้าปัดแบบดั้งเดิมปุ่มควบคุมพื้นฐานและระบบเสียง2ดินที่รองรับ USB และ Auxiliary ด้านหลังมีพื้นที่เพียงพอสำหรับผู้ใหญ่2คน ด้วยการออกแบบที่ตั้งตรงพื้นที่ศีรษะจึงกว้างขวาง คุณจะได้รับพื้นที่เก็บสัมภาระที่ใช้งานได้จริงเหมาะสำหรับการซื้อของหรือการเดินทางในช่วงสุดสัปดาห์ Wagon R VXL ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ 3 สูบขนาด 998 cc ให้กำลัง 67 แรงม้าและแรงบิด 90 นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดที่ราบรื่นสำหรับการเดินทางประจำวันการรับส่งนักเรียนหรือการขับขี่ไปทำงานเครื่องยนต์นี้มีความสามารถมากกว่าเพียงพอ ไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อความเร็วแต่เพื่อการขับขี่ในเมืองที่เชื่อถือได้ คลัตช์เบาการเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและรถควบคุมการจราจรได้ดี ที่ความเร็วสูง เครื่องยนต์อาจมีเสียงดังเล็กน้อยแต่ถ้าขับขี่ในเมืองมันจะเงียบและประหยัด Wagon R VXL ให้คุณประมาณ 14-16 กิโลเมตรต่อลิตรในการขับขี่ในเมือง บนทางหลวงคุณสามารถคาดหวังได้ถึง 18-20 กิโลเมตรต่อลิตรถ้าขับขี่อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยถังน้ำมันขนาด 35 ลิตร คุณจะได้รับระยะทางที่ยอดเยี่ยมจากการเติมเต็ม Wagon R VXL ถูกปรับแต่งสำหรับถนนในชีวิตประจำวัน ระบบกันสะเทือนรับมือกับหลุมบ่อและรอยต่อถนนได้ดี สำหรับรถแฮชแบ็กที่มีงบจำกัดระดับความสะดวกสบายถือว่ายอมรับได้ พวงมาลัยเบาเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและการจอด ความสูงใต้ท้องรถที่สูงหมายความว่าคุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการขูดใต้ท้องรถ คุณจะได้รับเครื่องปรับอากาศแบบแมนนวล พวงมาลัยพาวเวอร์ หน้าต่างไฟฟ้า ระบบล็อกกลาง กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก ABS ระบบอินโฟเทนเมนต์พื้นฐานที่มี USB และ Auxiliary ไม่มีหน้าจอสัมผัสกล้องมองหลังหรือระบบอินโฟเทนเมนต์ขั้นสูง แต่ฟีเจอร์พื้นฐานครบ Wagon R VXL มาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบเบรก ABS ตัวเตือนเข็มขัดนิรภัย ระบบป้องกันการโจรกรรม ล็อกนิรภัยสำหรับเด็ก เบรกหน้าดิสและเบรกหลังดรัม ไม่มีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงแต่ฟีเจอร์ความปลอดภัยพื้นฐานมีครบ ราคาของ Suzuki Wagon R VXL ในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 490,000 บาท อาจแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสถานที่จัดจำหน่ายและโปรโมชั่น ถ้าคุณกำลังมองหารถแฮชแบ็กที่ไว้วางใจได้ประหยัดน้ำมันและเหมาะสำหรับใช้งานประจำวัน Suzuki Wagon R VXL คือตัวเลือกที่คุณควรพิจารณาอย่างจริงจัง ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Gear Zone แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอต่อไป